เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบนะครับ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีเนาะ เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ จะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกินนะครับ ส่วนเกินไม่หายไปไหนนะ มาเข้าสู่คำนวณสูตรคำนวณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สามพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับ ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำ- สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สามพันห้าสิบหก บาทนะครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง บาทนะครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมาสิบห้าปีจำนวนหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับก็คูณได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทนะครับได้รับบำนาญต่อเดือนทุกๆเดือนเป็นระยะเวลาตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะครับ เรามาดูตารางนี้กันบ้างแม้นะครับในข้างต้นนะในสไลด์ต้นๆเนี่ยจะบอกว่าประกันสังคมเริ่มสมทบมานะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าสี่หนึ่งก็ตามนะต่อให้ นานเท่าไหร่ถ้าณวันนี้คิดวันนี้นะครับก็สมทบเต็มที่ประมาณยี่สิบสี่ปีก็ตามแต่ เวลาเรามองภาพไปถึงอนาคตนะครับเวลา มองภาพว่าอนาคตนะถ้าเกิดด้วยฐานเงินสมทบประมาณนี้นะครับส่งไปนานเนี่ย นะครับจะได้บำนาญประมาณเท่าไหร่นะครับมันก็จะทำให้เราวางแผนในอนาคตได้อย่าง ดีนั่นเองเพราะนั้นเราก็เลยต้อง พูดถึงเรื่องนะครับจำนวนส่งประกันสังคมที่เยอะขึ้นนะครับเรื่อยๆด้วยนะเป็นตัวอย่างที่เอามาพูดกัน มาดู จำนวนปีที่ส่งประกันสังคมในจำนวนปีอื่นๆที่ไม่อยู่ในสไลด์ก่อนหน้าบ้างนะครับส่งสามสิบสี่ปีได้ สี่พันสองร้อยสามสิบสี่ บาทส่งสามสิบสามปีได้ สี่พันหนึ่งร้อยสาม บาท ส่งสามสิบสองปีได้ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทส่งสามสิบเอ็ดปีได้ สามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ส่งยี่สิบเก้าปีได้ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทส่งยี่สิบแปดปีได้ สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทส่งยี่สิบเจ็ดปีได้ สามพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทส่งยี่สิบหกปีได้ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท ส่งยี่สิบสี่ปีได้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทส่งยี่สิบสามปีได้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาทส่งยี่สิบสองปีได้ สองพันหกร้อยหกสิบสาม บาทประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท sso ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ